ถือนี่ไว้ก่อน หัง อุ้มครับผม หังว่าท่านละเฮ็ดหรอกครับเพิ่งหยอดครับ ดอกสาบเสือเด้อพี่น้องน้ำหวาน1 2 3 4
สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีปี ใหม่ครับพี่น้อง ปีพ.ศ. 2565ครับผม ก็มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดคลิป ลาบมิ้มครับพี่น้อง ดีบ่มีข้าวแลงกินพอดี มิ้มก็ไปหามาไว้หลายมื้อแล้วพี่น้องแต่ว่ามันได้หน่อยก็เลยบ่ได้ลงคลิปเด้อพี่น้อง ว่าสิมาลาบกิน ครับมิ้ม ได้น้ำหวานหน่อยนึง วันนี้ก็เลยสิมาลาบ เฮ็ดลาบ สู่พี่น้องกินครับ ลาบเขาก็ ปรุงธรรมดานี่ล่ะพี่น้อง คือจั่งลาบหมูลาบเป็ดลาบไก่เฮานี่ล่ะครับ อันนี้คือผักพี่น้องก็สิมีผักชี ต้นหอม หอมใบเลื่อยครับแล้วก็ ใบมะกรูดหั่น แล้วก็มีตะไคร้หั่นนิดนึงครับพี่น้องตะไคร้ หั่น มันก็สิยามเรายำถือตะไคร้มันก็สิ มีกลิ่นตะไคร้หอมแซ่บไปอีกแบบนึงครับ เดี๋ยวเราสิมา นึ่งมิ้มก่อนนะครับเอาเพื่อเอาไข่เผือกมันออกก่อน ให้มันเหลือแต่ตัวอ่อนมันก่อนเด้อพี่น้อง ก่อนในการนึ่งมิ้มเราก็นี่นะครับหวดนึ่งข้าวเราได้พี่น้องก็เจาะ ตูดมันนิดนึง เพื่อให้ ไข่เผือกมันไหลลง ไหลออกจากตัวอ่อนมันง่ายๆครับพี่น้อง เดี๋ยวเราสิมาทำการนึ่งเลยครับ นี่ครับ มิ้มใส่ในหวด เดี๋ยวเราสิไป ตั้งแก๊สนึ่งครับผม ครับพี่น้องครับ ก็หลังจาก นึ่งประมาณเกือบ10 นาทีเนี่ยครับพี่น้อง แล้วเราก็เบิ่งอีกเทื่อนึงว่า เขาใส่ได้ยังขี้เผิงออกเบิดยัง เราก็เอาไปพักไว้ก่อนครับให้มัน หายร้อนจักหน่อยพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง หลังจากเขานึ่งแล้วก็สิได้ ตัวอ่อนของมิมครับผม ได้บ่หลายครับแต่ว่าก็ เฮ็ดกับข้าวได้ครับ กินกับข้าวเหนียวครับ เดี๋ยวทา ให้มันเย็นแป๊บนึงพี่น้อง ครับพี่น้องครับ หลังจากเข้าพักให้มันเย็น เพราะมันเย็นเพราะอุ่นๆนี่แหละครับพี่น้อง เขาก็มาปรุงรสเลยพี่น้อง ผมไม่ได้ใส่น้ำปลาได้พี่น้อง ผมจะใส่เกลือด้วยครับ เกลือครับผม ผงนัวครับ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยได้อพี่น้อง ใส่หลายแซ่บหลายได้อครับ ข้าวคั่วครับพี่น้อง พริกป่นพี่น้อง โอ้ บักนาวพี่น้อง มักเปรี้ยวก็ใส่ หลายนะครับบักนาวคลุกเข้าให้เข้ากันพี่น้อง ซิมรสเบิ่งพี่น้อง แซ่บแล้วพี่น้อง หลังจาก ซิมรสแล้ว เติมผักพี่น้องมาเนี่ย ผักที่เขาเตรียมไว้ครับ คนเบาๆบัดนี้ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้พี่น้อง นี่ครับเป็นตาแซ่บป่ะครับพี่น้อง ข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้องบัดนี้ นะครับข้าวเหนียวฮ้อนๆครับ เอามากินข้าวแลงนำกันพี่น้อง ผักกันนี้นะครับพี่น้องผัก พี่ผัก ผักซีผักบัว ผักกาดขาว กินข้าวพี่น้อง ผักซีครับพี่น้อง แซ่บครับ ประกาศพี่น้อง ขันไม่ค่อยเผ็ดกับลูกโดดได้พี่น้อง ข้าวฮ้อนๆครับ ลาบมิ้มลาบเผิงแซ่บๆพี่น้อง
อืม เดี๋ยวก็ร่วงก็อืม
หวานจังเลยพี่น้อง คือมีหมูน้ำข่อย
แซ่บพี่น้องแซ่บ
อ่ะของเจ้าที่สอง สองเจ้าที่เนี่ย
อืม
สองเจ้า
ร้อนพี่น้อง
จะขอโทษนะ เงิน
บ่มีเด้อพี่น้อง เจ้าร้อนนะเด้อ ร้อนไม่ได้ร้อนมาเล่นมากร้อน
ใช่
อืม
อืมตกตก
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวไม่ได้กินนะพี่น้อง
เดี๋ยวได้เท ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงไม่ไกล ว่าได้เทกระจาดได้ด้วย
ผักเตรียมครับพี่น้อง เขือ
นะพี่น้องจะพอ ใครอยากกินมั่งพี่น้อง
ฉันอินหรือว่า
ร้อนตก
มาพี่น้องมากินข้าว
แค่ร้อนๆนะ คิดว่านะ
อืม
รสชาติ
อืม นะค่อย
กินเยอะแท้เลย
ๆอืม
กินไวแล้ว เจ้าเฝ้าไปใส่ เจ้าเฝ้าไปใส่
ชอบมาเรื่อย
ครับพี่น้องครับ ก็กินข้าวอิ่มแล้วครับพี่น้อง ออกไปหาน้ำหวานก็ได้หน่อยๆนึงพี่น้องก็เลย ผมมีคลิปลงครับ ก็เลยมาถ่าย วิธีเฮ็ดลาบมิ้มกินครับพี่น้อง กินกับข้าว แซ่บอยู่พี่น้อง อิ่มล่ะ ก็ คลิปนี้คือสิ จบซ้ำนี้ละพี่น้อง ก็ขอ ฝากช่องนี้ด้วยพี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นะครับ ช่องพ่อค้าผ้าล่าผึ้งหลวงครับผม เป็นอาชีพเสริมครับ หารายได้ หลังจากที่เขาว่าง เฮ็ดงานหลักเขาก็ไปเฮ็ดอาชีพเสริมครับ โดยการหามิ้มหาน้ำหวานมาขายนะครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้า พ้อกันใหม่ครับ คลิปนี้ลาสามีครับผมสวัสดีครับ